นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการ ไล่หาสาเหตุนะครับอาการ มือถือมันชาร์จไม่เข้านะครับ ก็คือนะครับอันดับแรกนะครับก็คือ เราต้องหาวิธีที่ รู้ ให้รวดเร็วนะครับคือจาก ต้นทางไปถึงปลายทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สายนะครับเป็นสายชาร์จนะครับ ตัวที่ผมจะมาสาธิตก็จะเป็น เครื่อง vivo Y15s นะครับมันจะเป็นก้นชาร์จแบบไมโครนะครับ หัวชาร์จก็จะเป็น USB นะครับ ทีนี้นะครับ คือ ในส่วนตัวผมนะครับก็จะไล่หา ตรงแพนะครับแพชาร์จนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแพจอนะครับแพชาร์จจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ เราอยากรู้ว่า ฝั่งไหนมันเป็นขั้วลบฝั่งไหนเป็นขั้วบวกนะครับลบก็คือกาวนะครับบวกก็คือลายของไฟนะครับ เราต้องแกะขึ้นมานะครับ ทีนี้ไอ้ตรงซ็อกเก็ตนะครับมันจะมีอยู่2ฝั่ง นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นไฟนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นกาวจะมีบวกกับลบนะครับ นะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับจะใช้ขั้ว ขอบสุดนะครับมันจะใหญ่นะครับก็คือกระแสไฟมันจะวิ่งผ่านได้ดีนะครับ นะครับทีนี้ เราก็มาวัดนะครับมาเช็คว่า ฝั่งไหนมันเป็นกาวฝั่งไหนมันเป็นบวกนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จิ้มนะครับ จิ้มตรงไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นกาวนะครับก็จะเป็นตามพวกซิงค์หรือตามขอบอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะเอาดำนะครับ ดำหรือแดงก็ได้จิ้มกาวเพื่อ หาว่า ฝั่งไหนมันเป็น ฝั่งกาวก่อนนะครับ ผมก็จิ้มไปนะครับสมมุติว่า ฝั่งนี้ทำมาดังตีดนะครับ ดังตีดนะครับ ตรงมิเตอร์มันจะขึ้น 0.0 นะครับ แต่ถ้าจิ้มไปแล้วนะครับ มัน สมมติจิ้มปุ๊บมันขึ้นOL นะครับไม่มีเสียงก็แสดงว่ามันไม่ใช่นะครับหรือมันจะขาดนะครับ เมื่อจิ้มปุ๊บรู้แล้วว่าฝั่งนี้เป็นกาว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายของไฟแน่นอนนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าไอ้จุดที่เราจะจิ้มนะครับเช็ค กระแสไฟนะครับมันอยู่จุดไหนนะครับส่วนใหญ่เม็ดกลมๆเนี่ยเขาจะไว้ จิ้มนะครับ ไว้จิ้มเช็คนะครับพวกเม็ดกลมๆนะครับ เอาไว้จิ้มเช็คจิ้ม ทดสอบเทสอะไรต่างๆนะ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าฝั่งนี้จะต้องเป็นไฟแน่นอนลายของไฟนะครับขั้วบวกนะครับเราก็จิ้มไปนะครับ จิ้มปุ๊บทีนี้เราก็จิ้มหาว่า ไอ้ตรงจุดกลมๆเนี่ย ตรงไหนที่มันเชื่อมกับตรงขั้วบวกนะครับเราก็จิ้มหาดู ตัวนี้ติด ก็แสดงว่าอาจจะเป็น จะต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับ ไอ้พวก จุดอื่นก็คือไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ใส่แพรนะครับกลับไปคืน เมื่อเราไล่หาแล้วเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเม็ด ไอ้ ตรงกลมๆเนี่ยก็คือมันเชื่อมต่อกับ ขั้วบวกนะครับก็คือไล่มามันจะกระแสไฟมันจะวิ่งผ่านมานะครับ จุดนี้เราจะวัดไฟตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเช็คจาก ต้นทางนะครับก็คือจาก ตัวสายตัวนี้นะครับที่เราจะสามารถเช็ค ไล่เช็คได้นะครับ ทีนี้ไอตัวสาย USB นะครับมันจะมีเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ แถบนะครับมันจะมีอยู่4เส้นนะครับ ทองแดงมันจะมีอยู่4เส้นนะครับ ฝั่ง ถ้าถือขึ้นมาลายนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับมันจะเป็นขั้วลบก็คือกาวนะครับ ส่วนซ้ายมือสุดนะครับมันจะเป็นบวกหรือลายของไฟนะครับ ส่วน2เส้นข้างในมันจะเป็น Data นะครับ ทีนี้เราจะวัด จาก ต้นทางไปถึงปลายทางก็คือตัวนี้นะครับว่า ถ้ามันตีดก็แสดงว่ามันไม่ขาดแต่ถ้ามัน ไม่ตีดนะครับเสียงไม่ดังนะครับ ก็จะ แสดงว่ามันขาดนะครับ มิเตอร์นะครับก็จะปรับมานะครับ ก็จะปรับมาตรงไอ้ตรงที่มันเป็นลำโพง ไอ้เป็น สัญลักษณ์ของลำโพงของเสียงนะครับ มันจะเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือผมไม่ได้เรียนมาโดยตรงนะครับอันนี้ผมศึกษาเองนะครับ ก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ ผมก็จะเสียบสายชาร์จนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะไล่วัดนะครับทีนี้ มันจะมีอยู่2ช่องนะครับ ถ้าเราเห็นไหมครับมันจะมี แถบซ้ายสุดมันจะเป็น ไฟนะครับขวาสุดมันจะเป็นกาว ส่วนตรงกลางมันจะมีลายของ Data นะครับทีนี้เราเวลาเราจิ้มเราต้องเอียงๆเพื่อให้มันไปแตะ ขั้วที่เราต้องการนะครับ เช่นตัวนี้นะครับผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ผมจะเอาลายของไฟก่อนนะครับ ผมจะจิ้มไปให้โดน แถบลายของไฟนะครับ ปึ๊บจะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ผมก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้ามาจิ้มไอ้ตรงจุดกลมๆที่เราเช็คเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันไม่ดังตีดแสดงว่า มันมีจุดขาดแน่นอนนะครับ แต่ทีนี้ เราไม่รู้ว่ามันขาดตรงไหนนะครับระหว่าง ต้นทางถึงปลายทางสุดนะครับ ทีนี้เรามาเช็คฝั่งกาวดูนะครับ กาวก็จะอยู่อีกฝั่งขวามือนะครับ ลองจิ้มนะครับ ทีนี้จิ้มแตะตรงกาวดูตรงไหนก็ได้นะครับ กาวไม่ขาดนะครับ ฝั่งขั้วลบไม่ขาด แต่ฝั่งขั้วบวกนะครับก็คือ มันมีจุดขาดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลองไล่หาดูว่า มันขาดตรงไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะไล่จาก ข้างบนก็ได้หรือไล่จากข้างล่างก็ได้ แต่ ไล่ข้างบนก็จะ ง่ายสุดนะครับ ทีนี้ผมก็จะแกะแพรสแกนไอแพร ชุดชาร์จออกมานะครับ นี่ไอลายของไฟนะครับ มันจะมี เม็ดตรงนี้นะครับ ไอตรงจุด แถบใหญ่ๆนี้นะครับมันจะไปแตะกับตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปเพราะฉะนั้นผมจะจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มตรงปลายไอ สายชาร์จนะครับ ว่ามันจะดังตีดไหมนะครับ ผมจะลองจิ้มดูนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ก็จิ้มดู ไม่ดังนะครับแสดงว่ามันยังมีจุดขาดอยู่นะครับ ทีนี้มา เราก็มาไล่แกะฝั่งนี้นะครับแพรอันนี้แพรชาร์จมันอยู่ด้านล่างแบตนะครับใครจะแกะแบตออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อมันไม่มาก็แสดงว่า มันต้องขาดระหว่าง ตรงแพรชาร์จลงไปนะครับทีนี้เรามาไล่เช็คแพรชาร์จนะครับ ทีนี้ไอ้ฝั่งไล่ไฟนะครับมันอยู่ฝั่งนี้ ไอ้แพรฝั่งนี้มันก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะจิ้ม จิ้มไปก่อนนะครับปึ๊บ ให้มันแตะนะครับ ถ้าดังตีดอย่างนี้ก็แสดงว่า ไอตัวแพรนะครับตัวแพรไม่ได้ขาดไม่มีปัญหานะครับ เช็คฝั่งกาวด้วยก็ได้นะครับ ฝั่งกาวก็ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้น ตัดเรื่องของแพรชาร์จไปนะครับทีนี้ก็มาไล่ดูนะครับ ตรง บอร์ดแผงก้นชาร์จนะครับอันนี้คือแผงก้นชาร์จนะครับ ทีนี้เราก็ จิ้มดูเลยนะครับ จิ้มตรงลายไฟนะครับ ปึ๊บ เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วว่าฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนฝั่งลบเป็นลบนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลบหรือกาวนะครับ ฝั่ง ไม่ใช่ไอ้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลบหรือกาวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นลายของไฟนะครับหรือขั้วบวกนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จิ้มเลยนะครับ ลองจิ้มดู อ้าว ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่ามันไม่ขาดนะครับ เมนบอร์ดเอ้ยไม่ใช่เมนบอร์ด แผงตัวชาร์จนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงก้นชาร์จมาถึงสายชาร์จอ้าวอันนี้ไม่ขาดนะครับ ก็แสดงว่า ถ้าดังตีดก็คือไม่ขาดมาเช็ค ฝั่งขั้วลบบ้างนะครับ ขั้วลบก็ไม่ขาด เพราะฉะนั้นทำไมไฟมาถึงวิ่งไม่มาตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยเจอนะครับก็คือไอ้ซ็อกเก็ตเนี่ย มันอาจจะหลวมนะครับมันไม่แตะกันนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามันวิ่งมาไม่ถึงเมนบอร์ดนะครับ สมมุติว่านะครับ เราจิ้มปุ๊บ แบบนี้ก็คือมันไม่ขาดสมมติว่าเราจิ้มไปปุ๊บ แล้วมันไม่มีเสียงขึ้น ก็แสดงว่ามันขาดจุดใดจุดหนึ่งนะครับเราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันขึ้น OL นะครับตรงนี้ ถ้ามันขึ้น OL นะครับไม่มีเสียงก็แสดงว่า สมมติว่าจิ้มปุ๊บมันไม่มีเสียงก็แสดงว่า ไอ้ตรงนี้มาถึงก้นชาร์จเนี่ย มาถึงสายชาร์จเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนก็คือมันขาดนะครับกระแสไฟก็เลยวิ่งมาไม่ถึงนะครับ สมมุติว่ามันขาดตรงนี้เนาะ ก็จะไล่ step ต่อไปนะครับทีนี้ เราก็จะต้องถอด แผงนะครับ แผง ตัวชาร์จขึ้นมานะครับ ต้องมาแกะไอ้ตรงซีลยางนี่ออกก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเช็คแล้ว สมมุติว่ามันขาดนะครับวิธีต่อไปเราก็เช็คเราก็ยกแผงอันนี้ออกมานะครับ ยกออกมาปุ๊บ เราก็จะไล่ต่อไปว่า ระหว่าง ก้นชาร์จกับแผงตัวชาร์จเนี่ยตัวไหนมันขาดนะครับ สมมติว่า ตรงตัวชาร์จเนี่ย จิ้มตรงขามันนะครับมาถึงตรงนี้ถ้ามัน ไม่มีเสียงก็แสดงว่ามันขาดนะครับแต่ถ้ามันมีเสียงก็แสดงว่า มันไม่ขาดอาจจะเป็นที่ก้นชาร์จเสียนะครับ บางทีชาร์จไม่เข้าอาจจะไม่ได้เป็นที่ก้นชาร์จเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไล่เช็คก่อน ถ้าจะเปลี่ยนทันทีมันจะ เสียเวลานะครับแล้วก็เสีย ไอ้ ก้นชาร์จเปล่าๆนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะต้องทำการนะครับ ตีกาวนะครับไอ้กาวที่มาจากโรงงานนะครับไอ้ดำๆเนี่ย ออกนะครับ ถ้าเป็นช่างก็น่าจะ พอรู้นะครับตีกาวคืออะไรนะครับ ตีกาวก็คือใช้ลมร้อนเป่าในอุณหภูมิต่ำนะครับ ไม่เกิน200นะครับเป่า เพื่อ แกะแซะกาวตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ผมก็จะขอลัดขั้นตอนไปก่อนนะครับ นะครับ เมื่อเราทำการนะครับตีกาวเรียบร้อยนะครับ ไอตัวกาวมันก็ กาวดำนะครับไอ้ดำๆมันก็จะ ออกไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก้นชาร์จ ไมโครนะครับพอไมโครมันจะมีอยู่5ขานะครับมี ขั้วบวกขั้วลบนะครับเป็น ขาที่ใหญ่ที่สุดส่วน3ขานะครับตรงกลางนะครับมันจะเป็นลายของพวก Data นะครับ จะผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คดูนะครับว่า ระหว่าง ไอ้ตรงก้นชาร์จกับซ็อกเก็ตเนี่ย ว่า มันจะขาดหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับ วิธีแบบบ้านๆเลยนะครับผมก็จะทำการ จะจิ้ม มา เอาไว้นะครับก็จะใช้มือประคองนะครับจิ้มไอ้ตรง ขานะครับซ็อกเก็ตฝั่งลาย ขั้วบวกนะครับจะจิ้มไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาไล่จิ้มตามขาดูนะครับขา เดี๋ยวจะมองไม่เห็น กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ ลองซูมดูนะครับ นะครับ กล้องผมก็ใช้มือถือถ่ายนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ ผมก็จะ เอาฝั่งหนึ่งนะครับ จะแดงหรือดำก็ได้นะครับ จิ้มไปที่ขาซ็อกเก็ตนะครับ ตรงฝั่ง ขั้วบวกนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ใช้มือประคองไว้นะครับอย่าให้มันหลุด ทีนี้ ไอ้ตรงก้นชาร์จนะครับ มันจะมีอยู่5ขานะครับ ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นกาวอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเป็นลายไฟนะครับ ไม่รู้ฝั่งไหนเราต้องไล่เช็คก่อนนะครับ ถ้าดังติด ถ้าฝั่งไหนดังติดก็แสดงว่าฝั่งนั้นเป็นลายไฟนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งไม่ดังก็แสดงว่าฝั่งนี้เป็นกาวนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ ทีนี้ถ้าเราจิ้มตรงขานะครับ ก็แสดงว่า ระหว่าง ก้นชาร์จ กับ ไปถึงไอ้ตรงซ็อกเก็ตนะครับ แสดงว่ามันไม่ขาด แต่ถ้าเราจิ้มปุ๊บ อันนี้สมมตินะครับ จิ้มปุ๊บแล้วมันขึ้นOL หรือว่าตรงมิเตอร์มันขึ้น OL หรือว่ามันไม่มีเสียงเนี่ย แสดงว่ามันขาดนะครับ มันขาดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำการต่อลายนะครับ หรือไม่งั้น ก็เปลี่ยนแผงตัวชาร์จนะครับ ถ้าจิ้มปุ๊บมันดังแสดงว่าไม่ขาดนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าจิ้มแล้วมัน ไม่ขาดไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ทีนี้เราต้องมาไล่เช็คอีกว่าไอ้ตรงขาเนี่ย มันแคกหรือเปล่า ถ้ามันแคกนะครับไอ้ตรงจิ้มตรงขาเนี่ย มันก็จะกระแสไฟมันก็จะ วิ่งไปไม่ถึงตรงซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ต ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งมาไม่ถึงซ็อกเก็ตนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่คนละฝั่งมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ บางรุ่นก็จะขามันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเช็คง่ายหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับเราอยากรู้ว่า มันขาดตรงไหนนะครับ เราก็เอาสายมาอีกรอบนะครับ อันนี้จะเสียบสายชาร์จนะครับ ผมก็จะ ใส่เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตรงปลายนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดนะครับว่าไอ้ก้นชาร์จเนี่ยมัน เสียหรือเปล่านะครับ เราก็จิ้มไปตรง ขั้วบวกนะครับ จิ้มดู สมมติว่าทางดังตีดนะครับก็แสดงว่าก้นชาร์จไม่ขาดไม่เสียนะครับ แต่ถ้าจิ้มปุ๊บสมมตินะครับจิ้มปุ๊บแล้วมันไม่มีเสียงนะครับขึ้น OL ก็แสดงว่า ระหว่างสายชาร์จมาเนี่ย ผ่านตรงก้นชาร์จเนี่ย ก้นชาร์จข้างในเนี่ยสาย มันขาด นะครับหรือว่ามันกระแสไฟวิ่งผ่านไม่ได้ก็คือมันขาดมันเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนก้นชาร์จนะครับ แต่ถ้าดังตีด ดังตีด แสดงว่าไม่ขาดทีนี้ เราก็ มาเช็คที่ ตรงแผงตัวชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ทีนี้จิ้มตรงขั้วบวกนะครับ สมมติว่าจิ้มปุ๊บ ถ้ามันดังตีดก็แสดงว่า ระหว่างสายชาร์จมาถึงซ็อกเก็ตเนี่ยก็คือไม่ขาดนะครับก็คือกระแสไฟสามารถวิ่งผ่านได้นะครับ แต่ถ้าจิ้มแล้วปุ๊บจิ้มปุ๊บ อันนี้ผมสมมุตินะครับ จิ้มปุ๊บ มันไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ขึ้น OL ก็แสดงว่ามันขาดนะครับ สมมุติว่าเราเช็คแล้วก้นชาร์จไม่ขาด ก้นชาร์จมันไม่ขาดนะครับเรามาจิ้มตรง ซ็อกเก็ตนะครับ แล้วมันไม่มีเสียงก็แสดงว่าระหว่างก้นชาร์จกับมาถึงซ็อกเก็ตเนี่ยภายใน แผงตัวชาร์จเนี่ย ลายไฟเนี่ยมันขาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการต่อลายบายพาสหรือว่าเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับขั้วลบ ไอ้ตรงลายกาวเราก็จิ้มนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งคอมพิวเตอร์ก็จิ้มดูนะครับ ถ้าดังตีดก็แสดงว่าไม่ขาดแต่ถ้าจิ้มแล้วจิ้มปุ๊บมันไม่ดังนะครับคือมิเตอร์ขึ้น OL ก็แสดงว่ามันขาดเหมือนกันนะครับ ใช้มือถือถ่ายก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ นะครับทีนี้นะครับ สมมติว่าเราทำการ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาประกอบดูนะครับ ว่า วัดจาก ต้นทางถึงปลายทางว่ามัน มีตรงไหนขาดหรือเปล่านะครับ นะครับทีนี้ก็จะ ลองจิ้มดูนะครับ ฝั่งลายไฟนะครับ ขั้วบวกนะครับ จิ้มตรงบาร์ แถบที่เราเคยหานะครับ มันยัง ไม่มาก็แสดงว่า ซ็อกเก็ตมันหลวมนะครับ เราต้องมาไล่หาสาเหตุว่า ตรงจุดไหนที่มันหลวมนะครับ แกะฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ จิ้มเลยนะครับ ตรงขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม่มาก็แสดงว่า อาจจะเป็นซ็อกเก็ต ตรง แผงตัวชาร์จมันหลวมนะครับ เราอยากรู้ว่า มันหลวมไหมก็ไล่เช็คอีกฝั่งนี้นะครับ ลองดูนะครับปึ๊บ แสดงว่า ซ็อกเก็ตฝั่งนี้นะครับมัน ไม่หลวมนะครับที่หลวมอาจจะเป็นระหว่าง แพซ็อกเก็ต ฝั่งนี้กับ ซ็อกเก็ตของแผงตัวชาร์จนะครับมันอาจจะหลวมนะครับมันเลยทำให้ มันไม่แตะกันนะครับกระแสไฟเลยวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ นะครับทีนี้นะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขแล้วนะครับ เราก็มาวัดดูนะครับ จิ้มตรง ขั้วบวกนะครับแล้วมาจิ้มตรง ไอ้แถบกลมๆนะครับสำหรับ วัดไฟนะครับ ปึ๊บ ถ้าดังตีดนะครับ ดังตีดนะครับมิเตอร์ขึ้น00ก็แสดงว่า มันไม่ขาดนะครับกระแสไฟวิ่งจาก หัวชาร์จนะครับผ่านตูดชาร์จ ผ่านแผงตูดชาร์จผ่านแพก้นชาร์จนะครับมาถึงเมนบอร์ดแน่นอนนะครับ เพื่อความชัวร์ก็วัดฝั่งขั้วลบอีกครั้งนะครับแตะตรงกาวดูนะครับ ดังตีดก็แสดงว่ากาวนะครับหรือขั้วลบก็ไม่ขาดนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาวัดกระแสไฟนะครับ ว่ากระแสไฟมาเต็มหรือเปล่านะครับ ทีนี้เมื่อเราต้องการวัดกระแสไฟนะครับ ให้ปรับนะครับ ปรับตรงลูก ตรงนี้นะครับบิดมานะครับ ให้มาอยู่ที่ ตัว V นะครับตัว V ทีนี้มันจะมีวัด โวลต์นะครับ หัวชาร์จมันจะมาแค่ประมาณ5โวลต์นะครับ หัวชาร์จธรรมดานะครับ ทีนี้เราก็ หมุนมาตรง20โวลต์นะครับ แต่ถ้ามาไอ้ตรงพวก200 600นะครับ 2,000 พวกนี้ มันจะ จุดทศนิยมมันจะเยอะเกินไปนะครับ ทีนี้เราจะวัดมาหมุนมาที่ตรง20นะครับ20 โวลต์นะครับตรงตัว V นะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้นะครับ ไปเสียบกับหัวชาร์จนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราจะวัดว่า กระแสไฟนะครับมันมา ครบหรือเปล่านะครับ ทีนี้ เราเอาดำนะครับ ไอ ปลายสีดำนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ มาจิ้มตรงกาวนะครับดำก็คือลบนะครับถ้าวัดกระแสไฟต้องจิ้มตรงกาวนะครับทีนี้ไอ้ตรง สีแดงนะครับเราก็จิ้มไปตรง ลายบวกไอ้ตรงแถบที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ปริมาณไฟมันจะขึ้นมานะครับ เราจิ้มปุ๊บ ถ้ามา 4.8 นะครับ 4.8 4.9 ประมาณนี้ก็คือใกล้เคียงนะครับก็คือกระแสไฟมา ไม่ได้ผิดปกตินะครับ หรือบางครั้งก็จะมาถึง5โวลต์ 5.1 ประมาณนี้นะครับ ก็คือมาปกตินะครับแต่ถ้ามาเป็น1เป็น2 2 จุด กว่า หรือ3จุดกว่าเนี่ยแสดงว่ากระแสไฟมาไม่เต็มนะครับหรืออาจจะมาแบบ 0.0 นะครับ 0.01 อะไรประมาณนี้ก็คือกระแสไฟมันไม่มานะครับ มันก็จะทำให้ ชาร์จไม่เข้านะครับ ทีนี้ถ้าวัดมากระแสไฟมาแบบนี้แล้วแต่ยังชาร์จไม่เข้าก็แสดงว่า ปัญหาเกิดที่เมนบอร์ดนะครับไม่ได้เกิดที่ก้นชาร์จไม่ได้เกิดที่แพชาร์จหรือแผงตัวชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีไล่แบบ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะอธิบายในส่วนที่ ผมเข้าใจนะครับวิธีของผมนะครับส่วน ช่างมืออาชีพนะครับที่เขาทำงานชำนาญแล้วเขาก็จะมีเครื่องมือวัดแล้วก็ชำนาญนะครับ กว่านี้นะครับอันนี้ผมก็จะสาธิตเท่าที่เรา จะสามารถทำได้นะครับอุปกรณ์ก็มีแค่มิเตอร์นะครับวัด แล้วก็สายชาร์จนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นการหาสาเหตุเบื้องต้นนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ผู้ที่เริ่ม สายอาชีพช่างซ่อมมือถือใหม่ๆนะครับ ก็อยากหาความรู้ด้วยตัวเองก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ส่วน วิธีซ่อมแบบเบื้องลึกนะครับก็ ต้องเรียนรู้นะครับโดยการนะครับเข้าคอร์สเรียนหรือ เรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ครับคือผมบอกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เรียนนะครับ ผมก็ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ แต่ก็จะใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเรียนมันก็ เป็นวิธีลัดมันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้เราเร็วขึ้นนะครับ สามารถทำทุน ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรียนรู้ตัวเองก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ อาจจะลองผิดลองถูกนะครับหาซื้อเครื่อง ตามหมู่บ้านหรือ เครื่องที่มันเสียนะครับมาลองซ่อมดูนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ หาตามหมู่บ้านนะครับเครื่องละ50 บาทเครื่องละ120 บาทนะครับแล้วแต่จะหาได้เครื่องตกน้ำมาประมาณนี้นะครับ หาซื้อมานะครับเพื่อมาลอง ซ่อมลองหาสาเหตุนะครับวิเคราะห์สาเหตุก็จะ ทำให้เรา เข้าใจมากขึ้นนะครับ ผมก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม